สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจคุณบีมรีโนเวทขายบ้านมือสองฝั่งธนนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้พาพี่ๆทุกท่านนะครับมาชมเป็นบ้านเดี่ยวนะครับบ้านเดี่ยวพื้นที่กว้างมากๆนะครับนะ พื้นที่กว้างถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ตารางวากันเลยทีเดียวนะครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้ก็มาดูกันนะครับเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่โตมโหฬารนะครับอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับคุณแม่นะอ้าว <laughs> ก็ขออนุญาตนะครับนะระหว่างรอเพื่อนๆพี่เข้ามานะครับขออนุญาตเช็คเสียงนิดนึงเด้อนะครับเสียงใดบ้างนะครับ <laughs> อ่าจะเข้าเด้อนะครับ โอเคเสียง โอเคมากเลยคุณแม่นะครับเสียงโอเคเรียบร้อยนะครับนะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้บอกเลยนะครับนะใครอยากมีบ้านแถวพุทธมณฑลสายสองนะครับนะอยากให้มาดูหลังนี้กันจริงๆเด้อนะครับเพราะว่าใหญ่มากๆนะครับแล้วก็เป็นบ้านปลูกเองนะครับโครงสร้างแข็งแรงมากนะครับคุณพี่นะเดี๋ยวขออนุญาตแทรกก่อนเด้อนะครับผม <laughs> สวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนเนอะนะครับเรียกเรียกพี่ๆป้าๆนะนะอาอานะครับเข้ามาดูนะ เป็นรีวิวบ้านนะครับหลังนี้นะครับนะอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับซึ่งพุทธมณฑลสายสองก็ถือว่าไม่ไกลจาก MRT หลักสองเลยเนาะเด็กเดอะมอลล์บางแคนะครับก็ใกล้นะครับนะ ขออนุญาตแทรกแป๊บนึงเด้อนะครับผม <laughs> วันนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับสี่นาทีแล้วนะครับนะก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่รู้ว่าเออคุณพี่คุณเพื่อนนะครับนะคุณพ่อคุณแม่นะจะกลับบ้านเมื่อบ้านกันหรือยังเนาะแต่วันนี้นะครับบอกเลยว่าบ้านหลังใหญ่มากๆนะครับพื้นที่กว้างมากๆและราคาไม่ธรรมดาด้วยนะครับราคาดีมากๆด้วยนะครับนะเป็นบ้านที่ถือว่าอยู่ใกล้เดอะมอลล์บางแคนะครับ MRT หลักสองมากๆเลยนะครับพี่นะอ่ะเข้ากันมาแล้วนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์นะครับนะเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาดูบ้านสวยๆน้ำกันนะครับนะบ้านสวยบ้านคุ้มนะครับบ้านพื้นที่ใหญ่นะครับอ้าวจะเข้าเด้อ <laughs> ขออนุญาตแทรกกันเด้อนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านเลยเข้ามาแปดร้อยล้านคนนะครับดีใจมากเลยคุณแม่นะครับเข้ามากันหลายๆเด้อนะครับผม อ่าสวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะครับน่าเรียกเรียกพี่ๆป้าๆน้าๆอามาดูกันนะครับนะสำหรับบ้านหลังนี้เด้อโอ้เข้ามาเก้าร้อยล้านคนนะครับดีใจมากเลยโอ้ยสิบล้านแล้วนะครับสิบล้านคนแล้วครับดีใจได้หลายนะพี่นะเข้ามากันหลายๆเด้อนะครับผมอ่ะโอเคนะครับนะบีมก็จะแชร์ประมาณนี้นะครับพี่นะ <laughs> รีบไลน์นะครับนะโอ้วันนี้นะครับมาดูกันเยอะเลยนะครับพี่นะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวบีมแชร์แค่นี้แล้วกันนะครับนะเช็คเสียงอีกนิดหนึ่งนะครับนะโอเคบอลนะครับ อ้าว โอเคนะครับผมอ่ะ มานะครับเรามาดูบ้านกันดีกว่านะครับนะบ้านหลังนี้ที่อยู่ข้างหลังบีมนี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่โตมโหฬารมากคุณแม่เอ้ยนะครับเป็นบ้านที่อยู่ในโซนพุทธมณฑลสายสองนะครับนะพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยสิบสี่ตารางวาครับหนึ่งร้อยสิบสี่ตารางวาไม่ธรรมดาชยามิชัยมากคุณแม่นะสวัสดีพี่ศรีวิมลครับพี่อ้อพี่ฟ้านะครับนะวันนี้บอกเลยนะครับนะโอ้โหอลังการใหญ่โตมโหระทึกนะครับไปดูพร้อมกันจ้า ตอนนี้บีมก็อยู่หน้าบ้านหลังนี้แล้วนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับมากันเยอะๆเลยนะครับนะโอ้โหยี่สิบล้านคนนะครับบอกเลยนะครับบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวนะครับเป็นบ้านเดี่ยวปลูกเองนะครับแล้วก็โอ้โหแบบบรรยากาศดีมากๆนะครับมีต้นมะม่วงเป็นมะม่วงแก้วกับมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับพี่นะใครที่ชอบกินมะม่วงนะครับนะบอกเลยว่าหลังนี้ก็ห้ามพลาดนะพี่นะแล้วบ้านเราหลังนี้นะครับนะพื้นที่กว้างนะครับใหญ่ถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ตารางวากันเลยทีเดียวนะครับห้องนอนนะครับมีทั้งหมดห้าห้องนอนนะครับเป็นบ้านที่บอกเลยว่าคุณพี่ซื้อไปนะครับไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับสามารถที่จะทำออฟฟิศได้สามารถที่จะอยู่อาศัยได้ด้วยนะครับแล้วก็พื้นที่ใหญ่กว้างมากๆนะครับก่อนอื่นนะครับไม่รู้จะไปทางไหนก่อนเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนะเดินพาดูรอบๆก่อนแล้วกันนะครับนะ บ้านเรานะครับหันหน้าทิศใต้ครับหลังนี้หันหน้าทิศใต้นะครับแล้วก็เอ่อ พื้นก็เป็นปูนหมดนะครับนะพื้นเป็นปูนหมดแล้วก็จอดรถได้เยอะนะครับ สี่ถึงห้า คันนะครับเหมาะสำหรับคุณพี่นะครับที่ต้องการที่จอดรถเยอะๆนะครับนะ อ่า ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับนะพุทธมณฑลสายสองนะครับนะโซนนี้ ประตูนะครับเป็นประตูเลื่อนนะครับเปิดได้สองฝั่งนะครับเปิดได้สองฝั่งนะตรงนี้ก็เปิดได้นะครับนะสามารถเลื่อนเปิดได้เลยนะพี่นะ บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ อ่าใหญ่มากนะครับ อืม นี่นะครับผม อ้าวนะครับนี่ก็สามารถจอดรถได้ประมาณโอ้โหที่จริงแล้วนะครับถ้าทำพื้นอะไรดีๆนะครับเข้าไปข้างในได้อีกโอ้โหรู้สึกว่า ห้าคันน่าจะได้นะครับนะสี่ห้าคันได้สบายๆนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับบ้านเรานะครับเป็นบ้านปูนนะครับพี่นะบ้านเราเป็นบ้านปูนนะครับพื้นที่ใหญ่กว้างมากนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่ตารางวานะครับเป็นบ้านตามสภาพนะพี่นะ อ้าว <laughs> โอ้โหใหญ่มากนะครับใหญ่มากๆเลยนะครับไม่รู้จะรีวิวตรงไหนก่อนกันเลยนะครับไม่รู้จะรีวิวตรงไหนตรงไหนก่อนนะครับนะมีน้องไมโลนะครับมาเข้ากล้องด้วยนะคุณแม่ <laughs> น้องไมโลมาเข้ากล้องด้วยนะครับนะโอ้ยน่ารักจริงๆนะครับพี่นะ ก็สวัสดีพี่ณัฐพลนะครับสวัสดีพี่สโรชาด้วยนะครับนะ บ้านเราก็โอ้โหไม่รู้จะเอาตรงไหนก่อนเลยนะครับเพราะว่าหลังแบบเบลเลอร์เลยนะครับหลังเบลเลอร์เลยนะก็ให้ดูพื้นที่รอบๆก่อนนะครับนะว่าเป็นประมาณนี้นะครับคุณพี่สามารถที่จะปลูกบ้านได้อีกหลังเลยนะครับที่จริงนะ ใครที่ต้องการเอ่อบ้านที่อยู่ในพุทธมณฑลสายสองนะครับนะโซนนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าบ้านนะครับราคาแบบค่อนข้างแรงนะครับนะ คือแรงมากนะครับนะในโซนนี้เนาะพี่สามารถที่จะใช้พื้นที่บริเวณนี้นะครับปลูกบ้านได้หลังได้เลยนะครับนะเพราะพื้นที่ตรงนี้ใหญ่มากๆนะครับสามารถที่จะแบบโอ้โหปลูกบ้านหรือทำขุดสระว่ายน้ำทำสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับนะถ้าคุณพี่อยากจะนะทำสระว่ายน้ำก็ไม่ได้มีปัญหาหรือใครอยากจะวางบ้านปลูกบ้านอะไรเพิ่มเติมนะครับคุณพี่สามารถที่จะปลูกบ้านให้คุณพ่อคุณแม่อยู่สบายๆนะพี่นะใครที่อยากแบบง่ายๆก็คืออาจจะวางน็อกดาวน์นะครับวางน็อกดาวน์เนาะบริเวณที่โล่งๆนี้นะครับเนี่ยก็วางโอ้โหได้สบายเลยนะครับนะอ่ะ สวัสดีจ้ะ แม่มีเพื่อนเยอะนะครับ อ่ะโอเคครับรอบบ้านเป็นประมาณนี้สวัสดีพี่รัตนาพรแซ่ตั้งครับสวัสดีพี่ ติ้นไวด้วยนะครับนะบอกเลยนะครับหลังนี้เราไปดูกันนะครับนะอ้าว ไปแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับไปดูในบ้านกันนะครับคุณพี่นะ หน้าบ้านเอ่อรอบบ้านนะครับก็เรารู้แหละว่าโอ้โหพื้นที่กว้างมากเลยนะครับเนี่ยบ้านคือมีอยู่สองส่วนนะครับมีบริเวณหลังใหญ่นะครับกับหลังเล็กนะครับหลังเล็กจะมีทั้งหมดสองห้องหลังใหญ่จะมีทั้งหมดสามห้องเดี๋ยวเราไปดูอันใหญ่ก่อนครับ อ่าขึ้นมาปุ๊บนะครับผมก็จะเจอเป็นที่นั่งเล่นนะครับหน้าบริเวณหน้าบ้านนะครับยาวเฟื้อยนะครับบอกเลยว่าบ้านทรงนี้นะครับนะใช้เอ่อมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเยอะมาก เดี๋ยวให้เดินดูรอบๆนะครับที่นั่งเล่นนี่โอ้โห กว้างมากคุณแม่เอ้ย หมูกระทะร้อยจานเลยนะครับเนี่ย อ่าที่นั่งกินหมูกระทะร้อยจานเลยนะครับนะ ใหญ่มากนะสวัสดีพี่มินด้วยนะครับนะก็เหมาะสำหรับคุณพี่ที่ต้องการบ้านที่หลังใหญ่ๆเลยนะครับนะที่อยู่ใกล้เดอะมอลล์บางแคนะครับ MRT หลักสองเนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านกันครับคุณพี่นะ โอเคเข้ามาดูข้างในกันนะครับนะบ้านเราเป็นบ้านปูนหมดนะครับเป็นบ้านปูนนะครับ นี่เคาะให้ดูนะครับนะเป็นบ้านปูนโครงปูนนะครับนะแต่พื้นเนี่ยคือใส่ไม้นะครับนะด้วยความว่าเป็นบ้านที่ก็สมัยก่อนนิดนึงนะครับมีมีประสบการณ์ทางด้านเวลานิดนึงนะครับส่วนเรื่องสีนะครับทาใหม่นะครับสีนี่เห็นได้ชัดเลยว่า ทาสีเขียวใหม่นะครับนะยังยังดูสวยอยู่เลยนะครับนะสวัสดีพี่หมวยหมวยด้วยนะครับนะ อ่าบ้านหนึ่งร้อยสิบสี่ตารางวาในโซน พุทธมณฑลสายสองนะครับไม่ธรรมดาชยามิชัยแน่นอนนะครับนะ ราคาก็ดีนะพี่นะ มีห้องนอนนะครับในในห้องไอในบ้านหลังใหญ่นี่ครับมีห้องนอนอยู่ทั้งหมดสามห้องนะครับมีห้องนอนข้างล่างครับหนึ่งห้องนะครับสภาพนี้เลยนะครับสภาพค่อนข้างดีนะครับสวัสดีพี่จิกกี้สุดารัตน์ด้วยนะครับนะสวัสดีพี่อภิรมนะครับสวัสดีพี่นุ่มนิ่มนะครับนะ อ่าอันนี้ก็คือห้องนอน ห้องห้องแรกนะครับนะอยู่ชั้นหนึ่งนะครับอยู่ชั้นหนึ่งนะ สามารถเปิดหน้าต่างไปดูนะครับรอบๆบ้านนะครับที่บีมพาเดินเมื่อกี้ได้เลยนะครับนะ นี่ที่เราเยอะจริงๆนะครับนะไม่รู้จะรีวิวตรงไหนก่อนเลยนะครับนะใหญ่มากนะครับนะเราที่สำคัญนะครับเพดานบ้านนี่โอ้โห สูงมากนะครับสูงมากๆเลยนะครับเพดานเอ่อฝ้านะครับฝ้าบ้านเนี่ยเพดานบ้านเนี่ยสูงนะครับผมนะคือทำให้รู้สึกโปร่งโล่งสบายมากนะครับนะ บอกเลยว่าใครมีคุณพ่อคุณแม่นะครับนะเป็นผู้สูงอายุหน่อยสูงวัยหน่อยนะครับนะชอบมากนะครับบ้านลักษณะสไตล์นี้นะครับหายากมากนะครับในโซนพุทธมณฑลสายสองนะครับเชื่อว่ามีลักษณะนี้นะครับหลังเดียวในสายสองนะครับในพุทธมณฑลสายสองแน่แน่แน่นอนนะพี่นะไม่ใช่แน่ๆนะครับแน่นอนเลยนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันนะครับนะ ห้องนอนห้องที่สองกับสามนะครับนะสำหรับบ้านหลังนี้นะครับนะ อ่าหลังนี้ของเรานะครับมีทั้งหมดห้าห้องนอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูห้องนอนห้องที่สองก่อนนะครับนะห้องนอนห้องนี้ก็เป็นห้องนอนโหใหญ่มากนะครับห้องนอนใหญ่มากนะแล้วก็อย่างที่บอกกันนะครับนะ เป็นปูนหมดนะครับเป็นปูนหมดแข็งแรงมากนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องของเอ่อว่าบ้านจะไม่แข็งแรงนะครับนะบ้านสมัยก่อนคุณพี่นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะครับฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบใส่ไฟนะครับไฟฝังฝ้านะครับนะแล้วตรงกลางก็จะมีไฟโคมไฟซาลาเปาด้วยนะครับนะ ห้องนี้ใหญ่นะครับเดินไฟใหม่นะครับเห็นมีมีเดินไฟใหม่ด้วยนะครับนะ แต่พื้นก็เป็นพื้นไม้นะครับแต่เขาวางพรมมาไว้นะครับพรมสีน้ำเงินนะพี่นะไฟนี่คือเดินใหม่นะครับนะ หนึ่งสองสามสามจุดนะครับนะสามจุดนะครับนะสำหรับไฟนะครับสีเหลืองมันสีเหลืองสวยนะครับนะคุณพี่ไม่ต้องแก้ไขเรื่องสีเนาะก็ไม่ต้องเสียตังค์เรื่องการทาสีนะพี่นะพอรู้สึกว่าสียังดีอยู่มากๆนะพี่นะ อ่า ต่อมานะครับเราไปดูห้องนอนห้องที่สามกันนะครับสวัสดีพี่เอกด้วยสวัสดีพี่สอนด้วยนะครับนะก่อนไปดูห้องนอนห้องที่สามนะครับจะให้ดูวิวนิดนึงนะครับ เวลาเราเดินออกมาจากห้องนอนนี้นะครับนะเราจะสามารถเป็นพจมานสว่างวงครับนะ นี่ก็จะเห็นแบบว่า บรรยากาศนะครับโอ้โหแบบเพดานแบบโอ้โหสูงใหญ่อลังการนะครับนะนี่เห็นบรรยากาศรอบบ้านเลยนะครับนะ อ่ะต่อไปเราไปดูห้องนอนที่สามกันบ้างนะครับนะห้องนอนนี้นะครับนะห้องเหมือนเมื่อกี้เดะเลยนะครับนะเหมือนเมื่อกี้เดะเลยนะครับนะ ก็เดินไฟไว้นะครับสามจุดนะครับนะหนึ่งอุ้ยสี่เลยครับนะ เนี่ยมันใหม่ด้วยนะครับนะยังแกะพลาสติกเลยนะครับนะ ใหม่เลยนะครับนะเดินไฟไว้หนึ่งนะครับนี่มีปลั๊กนะครับนะให้ดูหนึ่งสองนะครับนะ สามนะครับ สี่นะครับผมนะฝ้าฝ้าฉาบเรียบนะครับนะคุณพี่ไม่ต้องแก้ไขนะครับถึงจะเป็นบ้านตามสภาพก็จริงนะครับแต่ถือว่าสภาพค่อนข้างดีนะครับคุณพี่อาจจะแก้ไขในบริเวณพื้นเนาะตอนนี้มันเป็นพรมนะครับอาจจะแก้ไขนิดนึงอาจจะเอาพรมออกแล้วก็ทำความสะอาดนะครับนะก็ถือว่าโอเคอยู่ได้นะครับพี่นะ อ่าห้องกว้างเลยนะครับ หน้าต่างบานเบ้อเร่อเลยนะครับ <laughs> ใหญ่มากครับโอ้โหสวัสดีพี่เพชรสา แสงแดงด้วยนะครับเด้อสวัสดีพี่โอ๊ตด้วยนะครับสวัสดีพี่นุ่มนิ่มนะครับก็วันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการบ้านเดี่ยวในย่านพุทธมณฑลสายสองครับนะพื้นที่หนึ่งร้อยสิบสี่ตารางวานะครับหันหน้าทิศใต้และหลังใหญ่มากนะครับหลังใหญ่มากนะครับมีตั้งห้าห้องนอนนะครับนะตัวบ้านก็แข็งแรงมากเลยนะครับโอ้โหไม่รู้จะไปตรงไหนก่อนเลยนะครับนะอ่ะโอเคนะครับนะห้องนอนที่สามผ่านไปครับเราจะลงไปดูห้องครัวกันบ้าง นะครับ ห้องครัวนะครับผมครัวกว้างมาก นี่นะครับทานทานทานนะครับนี่คือห้องครัวเรานะครับ นี่มีเครื่องกรองน้ำด้วยนะครับนะห้องครัวเราใหญ่มากนะครับใหญ่มากนะครับนะท็อปเป็นท็อปกระเบื้อง นะถ้าทำความสะอาดดีๆนะครับยังใช้การใช้งานได้อยู่นะครับนะอ่าตรงนี้ก็หน้าต่างเป็นบานสไลด์นะครับนะสามารถที่จะเดินออกไปข้างบ้านได้นะครับข้างบ้านเรานะครับนะเจาะเออเขาเรียกว่าปลูกปลูกบ้านได้อีกหลังนะครับปลูกบ้านได้อีกหลังหนึ่งเลยครับนะพุทธมณฑลสายสองพื้นที่หนึ่งร้อยสิบสี่ตารางวานะครับนะบอกเลยว่าถ้าพูดราคาไปนะครับนะก็หายากแล้วนะครับราคานี้นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวรอฟังราคากันท้ายคลิปนะครับนะส่วนในเรื่องของนี่ บริเวณห้องครัวคุณพี่เอ้ยไม่ต้องกลัวว่าคุณพี่จะทำอาหารไม่พอนะครับนะอาหารนี่โอ้นะ แกงหลายหม้อเลยนะพี่นะใหญ่มากนะครับนะบริเวณห้องครัวนะครับนะ โอ้โห โอเคมากเลยนะครับนะมีช่องแสงด้วยนะครับก็ดูไม่นี่นี่บีไม่ได้เปิดไฟสักดวงเลยเนี่ยนะแต่ก็ไม่ได้ดูมืดอะไรมากมายนะพี่นะ อ่ะต่อมานะพี่นะ บริเวณนี้นะครับจะมีห้องน้ำนะครับจะมีห้องน้ำ อ่าห้องน้ำนี่คุณพี่ก็เป็นแบบสมัยก่อนหน่อยนะครับนะสมัยเก่าแก่นิดนึงนะครับนะ ก็กระบงกระเบื้องยี่สิบคูณยี่สิบนะครับนะสุขภัณฑ์นะครับนะก็เปลี่ยนใหม่เนาะเปลี่ยนใหม่นิดนึงนะครับแล้วก็เอ่อตัวอ่างล้างไม่ใช่อ่างอันนี้เนาะสมัยก่อนนะครับนะเขาก็เอาไว้ใส่น้ำนะครับไว้ใส่น้ำกรองน้ำรองน้ำกันนะครับเพื่อที่จะอาบน้ำนะครับแล้วก็มีเครื่องเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแต่สีคุณพี่ไม่ต้องห่วงเลยครับสีค่อนข้างดีนะครับ ให้คุณพี่ดูห้องน้ำใหญ่มากนะครับนะ อ่าห้องน้ำใหญ่มากนะครับนี่ให้ดูนะครับนะ โอ้โห นะ ใหญ่โตมากนะครับนะเออถ้าเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับดูงามเลยนะพี่นะ ประมาณนี้นะครับนะสำหรับห้องน้ำนะครับนะ ไปกันต่อนะครับมันลายนะครับผมนี่นะครับห้องครัวห้องนอนห้องน้ำครบนะครับนะเอ่อในตัวบ้านใหญ่จะมีห้องน้ำอยู่ห้องหนึ่งนะครับนะอืม แต่พื้นที่เราเยอะนะครับใครอยากได้ห้องน้ำเพิ่มก็จัดได้เลยนะครับโอ้โหร้อยสิบสี่วานะคุณพี่นะต่อมานะครับเราจะมาผจญภัยกันต่อนะครับนะก็อันนี้เป็นบริเวณเหมือนเอ่อบ้านสมัยก่อนนะเหมือนเป็นใต้ถุนเนาะเออก็สามารถที่เดินออกจากห้องครัวนะครับเดินออกจากห้องครัวในบริเวณนี้นะครับนะเพื่อที่จะไป อีกหลังหนึ่งนะครับอีกหลังหนึ่งนะคุณพี่แต่ก่อนเขาเป็นออฟฟิศนะครับ แต่ก่อนจะเป็นห้องยาวๆใหญ่ๆเลยนะครับแต่ตอนนี้เขาซอยเป็นสองห้องนะ เริ่มจากไหนดีนะครับไปเริ่มมาข้างหน้าดีกว่านะพี่เนาะจะได้ดู ไอ้นี่ ด้านหน้านะครับนะด้านหน้านี้นะครับก็สามารถเป็นออฟฟิศได้เลยนะพี่นะ ก็เป็นห้องแบบนี้นะครับนะเขาก็มีการกั้นแล้วนะครับ แต่ปกตินะครับนะหลังนี้ก็จะเป็นห้องยาวๆไปเลยนะครับนะสำหรับเก็บของที่จริงแล้วนะครับนะบ้านหลังนี้ก็เหมาะสำหรับคุณเพื่อนเอ่อคุณพี่นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ต้องการที่จะทำมาค้าขายด้วยแหละเนาะที่ต้องการโกดังเก็บของนะครับนะเพราะว่ามันกึ่งกึ่งโกดังเลยนะครับนะบ้านหลังนี้เนี่ยโอ้โหแบบโครงสร้างเขากึ่งเหมือนโกดังนะครับผมนะ กระบงกระเบื้องโอเคมากนะครับนะปูแบบนี้สวยนะครับ เป็นปูแบบว่าเฉียงเฉียงนะพี่นะปูอย่างนี้ก็สวยดีนะครับนะ อ่าโครงสร้างเป็นปูนนะครับโครงสร้างเป็นปูนแข็งแรงนะครับนะแข็งแรง หลายคนชอบสไตล์นี้เนาะเพราะว่าไม่ได้อยากอยู่บ้านอย่างเดียวนะครับนะอยากที่จะทำมาค้าขายหรือว่าเป็นโกดงโกดังด้วยนะพี่นะ อ่าเมื่อกี้ห้องที่สี่นะครับนะเรามาดูนะครับเรามาดูห้องที่ห้ากันนะครับนะสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ห้องที่ห้านะครับนะ ใหญ่มาก นะก็เป็นการกั้นมานะครับเขาใช้ผนังเบาในการกั้นนะครับนะ อ่าใช้ผนังเบาในการกั้นนะครับนะถ้าคุณพี่ไม่ชอบก็รื้อออกนะครับก็จะกลายเป็นตรงนี้เป็นโกดังที่ใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวบีมจะส่องให้ดูนะครับพี่นะ อ่าที่จริงตรงนี้นะครับถ้ารื้อผนังเบาออกนะครับนะคุณพี่จะได้ห้องแบบคือใหญ่ยาวไปนู่นเลยนะครับนะเผื่อใครจะทำมาค้าขายหรือใครที่เอ่อทำอาหารทำขนมหวานทำอะไรจะทำโรงงโรงงานเย็บพงเย็บผ้านะครับได้หมดเลยนะพี่นะ ห้องนี้จะมีห้องน้ำให้พี่นะครับหนึ่งห้องนะครับบริเวณนี้นะนี่ห้องน้ำนะครับนะ สีสันนะครับเป็นแท็กซี่เด้อนะครับผมสีเขาก็เขาก็ทาดีนะครับนะก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับนะพื้นก็กระบงกระเบื้องก็ยังใช้ได้อยู่นะครับนะเหลือแค่ลูกค้านะครับใครที่ชอบหรือไม่ชอบอ่างอันนี้นะครับถ้าไม่ชอบก็เอาออกนะครับถ้าถ้าโอเคใช้ได้ก็ไม่ซีเรียสนะพี่นะเพราะว่ามันก็ใช้ประโยชน์ได้ดีอยู่นะครับสำหรับรองน้ำมาไว้อาบนะครับนะ ใหญ่มากนะครับนะ แต่ว่าลูกหลานนะครับนะกระโดดมาเล่นแน่ๆนะครับเดี๋ยวนี้ <laughs> นึกว่านึกว่าสระว่ายน้ำ <laughs> อ่าใหญ่ครับโอ้โหใหญ่มากเลยนะครับนะ ห้าห้องนอนเลยนะครับนะบ้านเราหลังนี้นะครับสวัสดีพี่พรมนิมิตด้วยนะครับพี่โรตีสายใหม่ด้วยนะครับนะ อ่ะ ไปนะครับ ตรงนี้ก็อะไรมีเลยที่ล้างมือนะครับที่ล้างมือนะครับ อ่ะเดี๋ยวออกไปข้างหน้านะครับ บอกเลยนะครับบ้านเราหลังนี้นะครับไม่เหมือนใครนะครับไม่เหมือนใครแน่นอนนะพี่นะ อ่าซื้อไปไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับบ้านเรา สีสวยด้วยนะครับสีครีม นะสีครีมสวยเลยนะครับ มีพื้นที่ทั้งเป็นโกดังทั้งเป็นห้องนอนนะครับโอ้โหแบบทำที่จริงทำโรงงานด้วยนะครับบ้านหลังนี้นะครับทำโรงงานได้เลยนะครับนะ ดูนะครับกว้างมากนะครับหน้ากว้างเนี่ยคุณพี่เป็นที่ดินเขาเรียกเป็นที่ดินแปลงสวยนะครับ ที่ดินที่มีหน้ากว้างใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ทั้งจอดรถนะครับจอดรถได้ จอดรถดีนะครับหน้ากว้างบ้านใหญ่ขนาดนี้นะครับถือว่าเป็นที่ดินที่แบบว่าสวยงามมากนะครับเขาเรียกว่าเป็นที่ดินแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะพี่นะ บีมแบบว่าชอบมากเลยนะครับเพราะว่า เขาปลูกบ้านได้อีกหลังเลยนะครับนะพื้นที่เขาใหญ่มากแล้วตัวบ้านก็ใหญ่นะครับเพดานสูงมากนะครับได้บรรยากาศร่มรื่นร่มเย็นแบบนี้นะครับนะ มะม่วงแก้วกับมะม่วงน้ำดอกไม้นะพี่เนย รอเลยครับนะ หน้าร้อนนะพี่ เรามากินมะม่วงกันได้เลยนะครับนะสำหรับสองต้นนี้นะครับ <laughs> ใหญ่มากเลยนะครับนะโอ้โหนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างนะครับนะสำหรับบ้านของเราหลังนี้นะครับในพุทธมณฑลสายสองครับพุทธมณฑลสายสอง หนึ่งร้อยสิบสี่ตารางวานะครับนะราคาย่อมเยานะครับนะถือว่าราคาดีมากๆนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับนะหันหน้าทิศใต้เนาะใครชอบอยู่ในโซนเเขาเรียกว่าตรงนี้มันใกล้อะไรนะ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแควัดบุญยประดิษฐ์นะครับนะเดอะมอลล์บางแค MRT หลักสอง บิ๊กซีเพชรเกษมโอ้โหแบบว่าใกล้หลายอย่างครับสวัสดีคุณแม่น้องด้วยนะครับคุณแม่น้องนะหลังนี้หนึ่งร้อยสิบสี่ตารางวาราคาย่อมเยานะคุณแม่นะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องราคากันเลยแล้วกันนะครับนะสำหรับบ้านเราหลังนี้นะครับ พุทธมณฑลสายสองครับ ราคา ราคา <laughs> ท่านท่าน สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท ราคาสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทครับ ท่านท่านท่าน บอกเลยเนาะ บอกเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับนะคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านนะครับหลังนี้เป็นที่ดินแปลงสวยนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะหนึ่งร้อยสิบสี่ตารางวาราคาไม่ข้ามสี่คุณพี่ บอกเลยว่าใหญ่ ใหญ่มากทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับใครชอบทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับบอกเลยนะครับหลังนี้ โอ้โหที่จอดรถคุณพี่ไม่ต้องห่วงครับสี่ห้าคันหกคันนะครับได้สวัสดีคุณพี่สุภาพด้วยนะครับนะ สวัสดีคุณพี่อ่ะพี่เชษฐ์ด้วยนะครับนะ บ้านเรานะครับเหมือนทำเป็นโกดังโรงงานได้เลยนะครับคุณพี่บอกเลยซื้อบ้านหลังนี้นะครับนะตกแต่งรีโนเวทไม่ยากนะตกแต่งรีโนเวทแบบง่ายมากนะครับแต่คุณพี่ไม่ต้องทาสีใหม่นะคุณพี่ตามที่เห็นเลยนะครับนะ สีเขายังดีนะครับเพราะเพิ่งทาได้ไม่นานนะพี่นะบ้านนี่แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับนะโอ้โห ใหญ่ ใหญ่มากนะครับนะ <laughs> โอ้โหนะครับสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับนะหลังนี้คุณพี่ได้โอ้โหพื้นที่แบบว่าเหลือเฟือมากนะครับนะ ร้อยสิบสี่ตารางวาหันหน้าทิศใต้นะหันทิศดีด้วยนะครับนะ ถนนก็ไม่ได้แคบด้วยนะครับนะคุณพี่เปิดรั้วได้นะครับสองสองฝั่งเลยนะ โอ้โหสบายสบายนะครับถนนโอเคมากนะครับไม่ได้แบบว่าอยู่ในแบบว่าอะไรที่แบบโอ้โหไม่ได้จะอะไรขนาดนั้นนะพี่นะ อุ้ยคนดูเยอะเลย <laughs> ก็ นี่นะครับนะบ้านเรานะครับบอกเลยคุณพี่ได้ไปนะครับไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับหลังนี้คุณพี่ได้ไปนะคุณพี่อยู่จนแบบ เขาเรียกว่า นะอยู่จนตลอดไปเลยนะพี่นะหลังนี้เนี่ยโอ้โหนะลูกหลานนะครับนะปลูกบ้านอีกหลังเลยนะครับนะพื้นที่ใหญ่กว้างมากนะครับตัวบ้านก็เพดานสูงมากนะครับโปร่งโล่งสบายและหลายท่านนะครับนะอยากที่อยากที่จะมี อยากที่จะมีอะไรล่ะ จะพูดอะไรต่อ <laughs> ลืมไป อ่ะก็อะไร หลายท่านนะครับนะก็เวลามีลูกมีหลานมีเต้านะพี่นะหรือว่ามีครอบครัวใหญ่ๆนะครับบางทีอยากที่จะเอ่อมีพื้นที่นะครับในการปลูกบ้านเพิ่มนะก็ แล้วอยู่ในทำเลที่ใกล้เดอะมอลล์นะครับตรงนี้เนี่ยพุทธมณฑลสายสองนะครับนะบอกเลยว่าพี่ก็รู้อยู่นะครับยังไงก็ดีกว่า สายไกลๆนะพี่นะเพราะสายสองแบบมันมันใกล้นะครับใกล้ห้างใกล้อะไรหลายอย่างนะพี่นะอยากให้มาดูกันสวัสดีพี่อุไรวันด้วยนะครับนะหลังนี้ ภูมิใจนำเสนอนะครับนะ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทครับพี่ นะ <laughs> เอ้ยนะครับใหญ่โพดนะครับนะ ก็ใครดูไม่ทันนะครับดูย้อนหลังได้เลยนะครับหลังนี้นะครับนะ ไม่ง่ายแน่นอนนะครับนะ ไม่ง่ายแน่นอนนะที่คุณพี่จะได้บ้านในราคานี้และพื้นที่แบบนี้นะครับนะเป็นราคาที่พิเศษมากนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับนะบ้านเราหลังนี้นะครับนะ นี่ถนนหน้าบ้านก็ไม่ได้แย่นะครับนะประมาณ ห้าห้าหกเมตรนะครับห้าหกเมตรนะพี่นะ โอ้โหพื้นที่ใหญ่นะครับใหญ่จริงๆนะพี่นะ ว่าไงน้องไมโลนะครับมีน้องหมาน่ารักด้วยนะครับนะชื่อไมโลนะครับเข้ากล้อง <laughs> สวัสดีพี่เซบาสเตียนด้วยนะครับนะ สำหรับใครนะครับนะเดี๋ยวไปพูดหน้าบ้านก่อน ว้าวจนน้ำลายแตกฟองกันเนาะ <laughs> สำหรับใครที่สนใจนะครับหน้าบ้านหลังนี้ก็นัดชมนะครับโทรหาบีมได้เลยที่ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ เก้า แปด แปด สี่นะครับนะบ้านคุ้มบ้านดีที่นี่ที่เดียวนะครับนะบอกเลยว่าบ้านหลังนี้นะครับนะไปไวแน่นอนนะครับนะโอ้โหน้องไมโลนะครับนะชอบคุณบีมมากเลยนะครับนะเดินมาเล่นตลอด <laughs> <laughs> ก็ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่เข้ามาฟังไลฟ์สดในวันนี้นะครับนะก็ขอให้คุณพี่มีความสุขและจงเจริญยศเจริญศักดิ์เจริญพักเจริญผลเจริญคนเจริญงานเจริญการเจริญกิจนะครับ สาธุนะครับระหวังว่าบีมจะได้ดูแลคุณพี่นะครับในการซื้อบ้านในโอกาสถัดไปด้วยนะครับคุณพี่นะอ่าซื้อบ้านกับบีมสบายใจได้เลยครับไม่มีนอกไม่มีในไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะโอ้โหนะครับลิ้นรัวเลยนะครับนะ อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับนะมาชมด้วยตาตัวเองนะครับนะ ไลฟ์สดรีวิวยังไงนะครับก็ไม่เท่าว่าคุณพี่เดินเข้ามาดูเองนะครับบอกเลยนะครับเดี๋ยวบีมจะพาคุณพี่นะครับชมนะครับนะบอกเลยว่าหลังนี้นะครับใหญ่โตนะครับพี่อุไรวันบอกมันก็ใหญ่โพดนะครับผมใหญ่โพดใหญ่โพดเนาะใหญ่คักนะครับใหญ่เกินไปนะครับ <laughs> ใหญ่ก็ดีแล้วนะพี่เนาะเออสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นคุณพี่เอ้ย หาไม่ง่ายนะครับราคานี้นะครับปกติบ้านหลังนี้นะครับนะต้องเปิดราคาที่ห้าอัพ พุทธมณฑลสายสี่เอ้ยสายสี่ว่ะพุทธมณฑลสายสองนะพี่นะ หลังใหญ่ขนาดนี้หนึ่งร้อยสิบสี่ตารางวานะคะพี่จริงต้องห้าล้านอัพ บีมบอกเลยนะครับห้าล้านอัพแต่วันนี้นะครับคุณพี่ได้ในราคาสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทถือว่าคุ้มโคตรคุ้มนะไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเพราะที่ดินแพงนะครับพุทธมณฑลสายสองที่ดินแพงมากนะครับนะอยู่กันจนแบบนะ ตลอดไปนะครับบ้านหลังนี้ใหญ่มากๆนะครับนะมีลูกมีหลานก็สามารถปลูกบ้านได้อีกหลังเลยได้เลยนะครับนะจอดรถก็สบายนะครับสี่ห้าคันได้สบายหกคันได้สบายนะพี่นะ อ่ะโอเคนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครมาดูไลฟ์สดบีมขอให้รวยขอให้สวยทุกท่านนะครับนะก็เอ่อขอบคุณหลายๆนะครับนะเจอกันไลฟ์สดหน้าเดี๋ยววันนี้จะลงรูปให้ดูนะครับนะ สวัสดีทุกท่านนะครับนะเจอกันใหม่เด้อนะครับสวัสดีครับ